สวัสดีครับ มาพบกับพี่นูบใน Doonoobch Channel นะครับ วันนี้เรามาพูดกันเรื่องการอัพ rank Legendary Gem นะครับ หลังจากที่มีคนถามเข้ามาเยอะเลยนะฮะว่าเวลาเราจะอัพ rank Legendary Gem ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ดาว สอง ดาว หรือว่า ห้า ดาวอะไรพวกเนี้ยมันต้องใช้อะไรบ้าง แล้วอัพแล้วเนี่ยขึ้นไป rank สิบนะครับ มีประโยชน์ยังไง หลังจากนั้นใส่ Legendary Legendary Gem เพิ่มได้ไหม แล้วเพิ่มแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรนะครับ พี่นูก็เลยไปหาข้อมูลมาเพื่อที่จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับ แล้วก็ศึกษาข้อมูลไว้ล่วงหน้าก่อนที่เราจะเริ่มหาของว่าเออเราจะอัพ gem อะไรยังไงกันอย่างเงี้ย มาเริ่มกันเลยนะ พี่นุก็จะเล่าให้ฟังว่าไอ gem เนี่ยเวลาเราเล่นไปเรื่อยๆ เราสามารถอัพ rank ได้สูงสุดก็คือ rank สิบนะไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ดาว หนึ่ง ดาว rank สิบ สอง ดาว rank สิบนะครับ ส่วนไอ gem ห้าดาวเนี่ยพี่นุอยากเรียกว่าอย่างนี้นะคือละในฐานะที่เข้าใจเลยคือ gem rank ดาวนี่ห้าดาวเนี่ยกรณีที่เป็น สาม ดาวทองนะครับ ห้า ดาวสามเป็น สาม ดาวทองเราเรียกว่าสามทับห้านะครับ ถ้าเป็นสี่ดาวทองนะครับ เราก็เรียกว่าสี่ทับห้าในกรณีนี้เป็น สอง ดาวทองนะฮะเราก็จะเรียกสองทับห้าอ่าประมาณนี้นะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาจะเรียกว่า gem ห้าดาวนะครับ แต่ว่ามันจะมีดาวทองกี่อันก็แล้วแต่นะ อันนี้ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะ อันนี้เป็นก็เป็นสี่ทับห้าครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัว gem Legendary นะ เราก็รู้แล้วโอเค มีแบบไหนบ้าง คราวนี้เนี่ย แต่ละแบบมันก็อัพเต็มที่ได้คือ rank สิบนะครับ วิธีการอัพง่ายที่สุดก็คงต้องเอา gem หนึ่งดาวไปอัพ rank สิบนั่นเอง เพราะว่า หนึ่ง ดาวเนี่ยอัพ rank สิบเนี่ยมันไม่ได้ใช้อะไรมากมายสักเท่าไหร่ เรายังพอหาได้ฮะอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ก็ยังหาได้ไม่ได้ไม่ยากเกินไป วิธีการอัพก็มาดูกันนิดนึงนะ ว่าอัพ gem แต่ละคลาสเนี่ยมันต้องใช้อะไรเพิ่มเติมนะครับ มาดูกันที่ gem rank หนึ่งก่อนนะฮะ gem rank หนึ่งเนี่ย ถ้าเราอัพเนี่ยเราต้องใช้ gem power ก็คือ หนึ่ง นั่นเองนะ เดี๋ยวขอพี่นูบย้อนไปพูดเรื่อง gem power สักนิดนึงก่อนนะครับ จะได้เข้าใจว่า เอ๊ะตกลง gem power มันคืออะไรอะมาดูกันที่ นี่ก่อนจะได้เข้าใจนะครับ gem power นั่นคืออะไร ในกรณีที่อ่ะมุดต้องกดอัปเกรดเนี่ยไอ้ gem power เนี่ยก็คือตรงนี้นะฮะ gem กรณี gem หนึ่งดาวนะครับ มี gem power เท่ากับหนึ่งนะฮะ แล้วก็ gem สองดาวเนี่ยจะมี gem power เท่ากับสี่ gem นะครับสองดาวนะมี power กับสี่นะครับ ถ้าเกิดเป็น gem สี่ดาวล่ะ gem สามเอ้ย gem ห้าดาวโทษที gem ห้าดาวเนี่ยจะมี power เท่ากับสามสิบสองนะครับ gem power นะ แล้วทำไมตรงนี้มีต้องร้อยแปดสิบเก้าล่ะ ก็เพราะตัวนี้มันไม่ใช่ rank หนึ่งแล้วนะฮะ มันอัพ rank สามไปแล้ว มันก็เลยกลายว่าไอ้ gem power ที่อัพ rank สามเข้าไปเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะครับ มันก็ใส่เข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอะแล้วเกิดเราเอามาใช้เป็นวัตถุดิบเราจะได้คืนหรือเปล่าก็ได้คืนนะ เดี๋ยวเราทำให้ดูฮะ เอ่อในกรณีที่พี่นูบจะอัปเกรด gem แล้วเราจะได้เป็น gem power คืนมานะ ลองดูอย่างนี้ก็ได้เราอัพให้ดูฮะ ถ้าเรากรณีเรามี gem เม็ดนี้เราจะอัปเกรดปุ๊บอ่าแล้วเราเอาบอกเฮ้ย แล้วพี่นุ๊บใส่ gem สี่อย่างเงี้ย เป็นวัตถุดิบฮะ เห็นไหม gem power มันคือสี่นะครับ เรา มันต้องใช้ใช้แค่หนึ่งเองอะโอ้โหถ้าใส่สองดาวไปเลยสี่ปุ๊บแล้วทำไงอะได้คืนหรือเปล่า มันจะหายไปเลยหรือเปล่าเสียโอกาสไหม เราจะได้คืนมาเป็นนี่ฮะ gem fragment ซึ่ง gem fragment เนี่ยมีค่าหนึ่งหน่วยต่อ gem หนึ่งดาวเลยนะ เพราะฉะนั้นเราได้คืนมาสามหน่วยเนี่ยเหมือนกับเราได้ gem หนึ่งดาวสามเม็ดคืนมานั่นเองนะ แต่ว่ามันเอาไปติดตั้งในตัวละครเราไม่ได้นะ gem power นี้ใช้สำหรับเอาไว้เป็นวัตถุดิบในการอัพ rank อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อ่าเราเข้าใจเรื่อง gem power ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันต่อว่า เอ๊ะตกลงไอ้ gem หนึ่งดาวมันใช้อะไรบ้างนะครับ มาดูกันตรงนี้ฮะ gem หนึ่งดาวนะ เริ่มตั้งแต่โอ้โหนะหนึ่งไปสองใช้ใช้หนึ่งนะสองไปสามใช้ห้าสามไปสี่ใช้สิบสี่ไปห้าใช้สิบห้าแล้วมันก็จะเริ่มยากขึ้นตรงที่ห้าไปหกเนี่ยนะฮะมันใช้ power gem เนี่ยไอ้ gem power เนี่ยยี่สิบหน่วยนะ และข้างหลังมันคืออะไรครับ gem copy คืออะไรก็คือต้องใช้ตัวมันเองนั่นเองนะ ก็คือเราเราจะอัพ gem อะไรเราก็ต้องใช้อันนั้นแหละนะ เดี๋ยวพี่นุ๊กก็จะเล่าให้ฟังนิดนึงว่า เอ๊ะ แล้วมันคืออะไรไอ้ตัว copy นะครับ อย่างเช่นกรณีพี่นุ๊กจะอัพ gem เม็ดนี้นะครับ อ่าเม็ดนี้แหละ Slate Awakening เนี่ย คือถ้าเราจะอัพมันเนี่ย เราอัพไปถึง rank ห้าพอจะขึ้น rank หกอย่างที่บอกฮะ มันต้องใช้ ยี่สิบ gem power และก็ตัวมันเองที่เป็น rank หนึ่งอีกหนึ่งก้อนด้วยนั่นเอง โอ้โห มันก็จะเริ่มใช้เยอะขึ้นนะ ดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องเหนื่อยนิดนึงในการหา Copy ตัวมันเองมาด้วย แต่ gem หนึ่งดาวเนี่ยหาไม่ได้ยากนะครับ เราก็อาจจะได้มันง่ายๆเลยนะ พอเป็นหกขึ้นเจ็ดเห็นไหม มันก็จะเริ่มใช้ตัวมันเอง Copy มา เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องใช้ตัวมันเองอ่ะหนึ่งก้อนนะครับ จากหกขึ้นเจ็ดแต่ว่าไอตัว gem power ก็ต้องใช้ยี่สิบห้าชิ้น ถ้าเกิดเรามี gem หนึ่งดาวยี่สิบห้าอันก็นั่นแหละฮะ ประมาณนั้นเลยนะ โอเค หรือว่าถ้าเกิดว่าเราในยกตัวอย่างแปดขึ้นเก้าเนี่ย เราต้องใช้ไอหินสีเหลืองเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ คืออัปเกรดตัวมันเองอะนะ เสร็จแล้วไอ้สี่สิบ gem power เนี่ย เราก็อาจจะใช้ gem สองดาวสิบเม็ด มันก็จะได้สี่สิบเหมือนกันนั่นเองนะ โอเค อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะ เกี่ยวกับ gem หนึ่งดาวนะ วิธีการอัปเกรดใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดู gem ที่เป็นสองดาวกันบ้างนะครับ gem ที่เป็นสองดาวนะนะครับ มันก็จะเริ่มหนักขึ้นแล้วนะเห็นไหม โอ้โห แค่หนึ่งไปสองก็ใช้ห้าแล้วนะครับ gem power นะ แล้วก็ตอนสองไปสามเนี่ย มันก็ยังไม่เหนื่อยนะครับสามไปสี่เริ่มจะเหนื่อยแล้วฮะ เริ่มต้องหา rank หนึ่ง copy ของตัวเองมาใช้แล้วนะครับ อัพ gem สองดาวนะ มันก็จะเริ่มเหนื่อย พอสี่ไปห้าโอ้โห หา copy ตัวเอง rank หนึ่งยังไม่พอนะครับ ต้องมีอีกก้อนหนึ่งที่เป็น rank สามด้วยครับ เออ นะพี่นุ๊กก็อยากให้ทุกคนดูตารางตรงนี้นะพี่นุ๊กก็คงไม่อธิบายไปถึงเก้าไปสิบหรอกเพราะว่าถ้าทุกคนดูตารางนี้เข้าใจอยู่แล้วนะครับพี่นุ๊กก็เลยจะยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะเอาเป็นระดับเอ่อสี่ไปห้าแล้วกันนะครับสี่ไปห้าเห็นไหมมันไม่ได้ใช้ gem power แล้วนะเจ๋งเลยนะฮะ ไม่ได้ใช้ gem power แล้วแต่ว่าไอ้ rank หนึ่ง copy เนี่ยอ่ะก็ง่ายๆนะตกสองดาวมาไม่ต้องอัพ rank นะครับ แต่ว่าไอ้ rank สาม copy เนี่ยโอ้โหแสดงว่าเฮ้ยเราต้องหา gem สองดาว นะครับแล้วอัพไปเป็น rank สามก่อนถึงจะใช้เป็นวัตถุดิบในการอัพ gem ก้อนเนี้ยสองดาวก้อนเนี้ยที่เป็น rank สี่จะขึ้น rank ห้านั่นเองโอ้โห ก็ไม่ธรรมดานะพอห้าขึ้นหกก็ยิ่งเหนื่อยไปใหญ่นะครับต้องอัพไปยัน rank ห้าเลยนะครับมี gem ชนิดเดียวกันนะครับที่เป็น rank สาม หนึ่งก้อน gem ชนิดเดียวกันที่เป็น rank ห้า หนึ่งก้อนสำหรับการอัพห้าขึ้นหกนั่นเองโอ้โห จุกๆนะฮะพอเก้าเป็นสิบนะฮะต้องใช้ gem ชนิดเดียวกันได้แหละอัพ rank ห้าทั้งหมดห้าก้อนถึงจะอัพ gem rank เก้าชนิดนี้ขึ้น rank สิบได้ถือว่าโหดมาก นะเดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่โหดกว่านั้นนะครับ สิ่งที่โหดกว่านั้นก็คือ gem ห้าดาว นะครับ อ่าโทษที อ่าสิ่งที่โหดกว่านั้นนะครับตอนนี้เรามี ตารางมาให้ดูนะอันนี้คือ gem ห้าดาวเลยนะ โหดโหดเลยโหดเลยนะครับ จากหนึ่งไปสองก็ซัด gem power ไปห้าสิบแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยตั้งแต่สองขึ้นสามเห็นไหม ต้องใช้ตัวมันเองสำเนาตัวมันเองเนี่ยที่เป็น rank หนึ่งบวกกับ gem power เจ็ดสิบห้านะครับ แล้วเกิดว่าเป็นสามขึ้นสี่เนี่ยสำเนาตัวมันเอง rank หนึ่งนะครับแล้วก็ gem power อีกหนึ่งร้อยโอ้โห ไม่ธรรมดานะ หลังจากนั้นนะฮะตั้งแต่สี่ ขึ้นห้าไปจนถึงแปดเออเก้าขึ้นสิบเนี่ยไม่ใช่ gem power แล้วแต่ว่าจะเริ่มเหนื่อยตรงที่ว่าสี่ขึ้นห้าเนี่ยมันต้องใช้ gem rank หนึ่งหนึ่งก้อนนะครับ นะครับแล้วก็ใช้ rank สามอีกสองก้อนนั่นเองโอ้โหก็ลองเรียนลำดับดูตามนี้เลยฮะพี่นุ๊กเล่าให้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนเข้าใจแล้วพี่นุ๊กคงไม่ต้องขยายความเยอะแล้วนะ เดี๋ยวพี่นุ๊กก็จะให้ดูหน้าจอแล้วกันนะครับ ว่าจะได้เห็นชัดๆนิดหนึ่งว่าอ๋อมันเป็นเช่นนี้นะครับ มากลับมาดูที่หน้าจอพี่นุ๊กก่อน จะยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ gem เม็ดนี้ฮะที่เป็น rank สามเนี่ยเห็นไหมอันนี้ rank หนึ่งนะ rank หนึ่งพอกดอัปเกรดปุ๊บเนี่ยมันใช้ตามตามเมื่อกี้เลยมันใช้ตัว gem power ห้าสิบเม็ด ดังนั้น gem power ก็ได้มาจากพวกนี้ฮะกดไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมมันก็ขึ้นขึ้นมันไปอ่าเต็มใช่ไหมถ้าเกิดว่าได้อ่าเต็มห้าสิบปุ๊บเราก็จะสามารถอัปเกรดได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีไม่พอเราจะใช้ gem ที่แบบว่ามี over over แบบนี้ก็ได้นะครับกดไปปั้งเฮ้ยห้าสิบเองแต่ว่าไอ้ gem ตัวนี้มีมูลค่า gem power แปดร้อยแปดสิบเก้านะครับเราจะได้เป็น gem fragment คืนมาครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าหน่วยเพื่อเอาไว้อัปเกรดอันอื่นได้ต่อไป อ่ะอันนี้เราไม่อัปเกรดให้ดูนะก็ ผ่านไปก่อนเรากดตรงนี้ฮะต่อมาเรามายกตัวอย่างให้ดูว่าแล้วเกิดเป็น rank สามเนี่ยกดอัปเกรดเข้าไปฮะ rank สามจะเริ่มใช้เยอะขึ้น นะครับเห็นไหมว่า เราต้องใช้ gem นะ หนึ่ง อ่า ตัวมันนะฮะสำเนาตัวมันนะ rank สามเลยนะ อันนี้คือ rank สามขึ้นสี่นะฮะ rank สามขึ้นสี่นะ ต้องใช้สำเนาตัวมันที่เป็นสามดาว นะครับ rank หนึ่ง อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่สามดาว คือดาวเท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่ขอให้เป็นสำเนาตัวมันเองนะครับ rank หนึ่งนะครับ เป็น rank หนึ่งนะ จะดาวกี่ดาวก็แล้วแต่นะครับ เป็น rank หนึ่ง แล้วก็ต้องใช้ตัว gem power อีกร้อยนะครับ อันนี้คืออัพสามขึ้นสี่ คราวนี้เรามาดูจากสี่ขึ้นห้ากันบ้าง เฮ้ยสี่ขึ้นห้าเริ่มโหดแล้วนะฮะ
I see.
สี่ขึ้นห้านี่ก็จะประมาณ
Uh,
ให้ดูตรงนี้ฮะ กดอัปเกรดไปเนี่ยสี่ขึ้นห้าใช้อะไรบ้าง ไม่ได้ใช้ gem power แล้วเห็นไหมครับ แต่ว่าต้องใช้สำเนาตัวมันเนี่ย rank หนึ่งกี่ดาวก็แล้วแต่เรานะครับ นะหนึ่งชิ้นนะฮะ แล้วก็อีกสองชิ้นเนี่ยต้องเป็นสำเนาตัวมันเองนะฮะ แต่ว่าต้องเป็น rank สามโอ้โห โหดนะ อัพขึ้น rank สามให้ได้เนี่ย ซึ่งตอนนี้พี่นุ๊ก มีอยู่ชิ้นหนึ่งแล้วนะกำลังสะสมอยู่นะฮะ มี rank สามหนึ่งดาวชิ้นหนึ่งแล้วก็มี rank สอง เอ้ย มี rank หนึ่งอีกหนึ่งชิ้นนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆฮะ เก็บไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวอัพ rank ไปเรื่อยๆ ก็ค่อยเอามาอัพนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค อันนี้ทุกคนก็พอจะเห็นแล้วนะ ดูตารางอะไรที่พี่นุ๊กให้ไปอ๋อมานั่งดูนั่งพิจารณาว่าเออ มันคงใช้อุปกรณ์ หรือวัตถุดิบประมาณไหนเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องต่อไป ถ้าเกิดว่า เราอัปเกรดจนถึง rank สิบแล้วเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะสามารถ awake อุปกรณ์ เกียร์ของเราเนี่ย ตัว Legendary Gear ของเราเนี่ย ให้มันสามารถใส่ Legendary Gem เพิ่มเติมได้กว่าหนึ่งก้อนนั่นเอง ปกติเราเคยใส่ก้อนเดียวนะฮะ ตอนนี้มันจะใส่ยัดเข้าไปได้อีกแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่า อยากจะยัดก็ยัดตามอำเภอใจไม่ใช่งั้นนะ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังอีกนิดนึงนะฮะ ก่อนอื่น เวลาเราจะ awake เนี่ยให้ย้อนไปดูคลิปวิดีโอเก่าของพี่นุ๊กเกี่ยวกับคุยกันเรื่องของส้มนะครับ พี่นุ๊กทำให้ดูแล้วว่าเวลาจะ awake มันต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างนั่นเองนะ คราวนี้พอเรา awake เนี่ยเราจะใส่ gem เพิ่มได้ฮะ ที่เห็นในรูปนี้เป็น gem หนึ่งดาว rank สิบ นะครับ gem หนึ่งดาว rank สิบนะไอเม็ดกลางนะครับ เป็น gem หนึ่งดาว rank สิบนะครับ เม็ดนี้นะเม็ดกลางนะ เป็น gem หนึ่งดาว rank สิบคราวนี้เนี่ย ไอตัวเม็ดม่วงๆกับเม็ดเหลืองๆที่อยู่ทางด้านซ้ายกับขวาเนี่ย เขากำหนดมานะว่าเราต้องใส่เม็ดนี้ไม่ใช่ว่าเราจะหยิบเม็ดไหนใส่ก็ได้นะครับ แล้วเราจะใส่ได้เนี่ยเราต้องอัพ rank ให้ถึง rank ห้าก่อนด้วย เห็นไหม ว่าต้องอัพ rank ให้ถึง rank ห้าก่อนนะ ถึงเราจะใส่ยัดเข้าไปได้นะครับสองข้างนะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่เข้าไปสองเม็ด เราจะได้อะไรครับ คืออัพขึ้น rank ห้าทั้งสองเม็ดนะครับ ตามที่เขากำหนดว่าต้องเป็น gem สีนี้ ชื่อนี้ยัดเข้าไปปึ้งเนี่ย เราจะได้เรื่องของ primary attack damage เพิ่มขึ้นมาเป็น attribute bonus นะครับ และเมื่อเราอัพ gem ไอเม็ดที่ใส่เข้าไป สอง เม็ดนั้นให้ถึง rank สิบ นะครับ เราจะได้ Attribute เพิ่มอีกอันเป็น Skill Damage นะครับเออก็จะแรงขึ้นนะครับ Skill Damage เราจะแรงขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้เจ๋งมากเลยนะ แต่ที่สำคัญคือตอนนี้ได้แน่ๆแล้วคือ Equipment Based Attribute เนี่ยมันขึ้นมันขึ้นมาพอสมควรเลยนะฮะแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะจริงๆมันก็อาจจะอ่า vary ไปนะ ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ แปดเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆนะครับอาจจะมากกว่านั้นหรืออาจจะน้อยกว่านั้นมันขึ้นอยู่กับสภาพอะไรอะไรบางอย่างนะ ซึ่งพี่นุ๊กยังไม่แน่ใจว่ามันตรงไหนนะครับ แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่า มันขึ้นอยู่กับ gem นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของการใส่ gem เพิ่มเข้าไปในสล็อตนะ จะเห็นได้ว่าเออตัวเนี้ยเราใส่ gem เข้าไปเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะฮะ สิ่งที่เราจะได้มานะ มีอะไรบ้างรู้ไหมอ่ะพี่นุ๊กสรุปให้ฟังก่อนนะฮะ ได้ resonance ครับนะครับ เราจะได้ resonance มา สิบ หน่วยนะ ในกรณีเราใส่ gem อ่าที่เป็น rank ห้าเข้าไป สอง เม็ดตามที่เขาระบุเอาไว้นะฮะ เราจะได้ resonance ขึ้นมา สิบ หน่วย ได้ primary attack damage เพิ่มมา สามเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิด gem สอง เม็ดซ้ายขวาเนี่ย เราอัพไปถึง rank สิบ เลยนะครับ เราจะได้เอ่อ resonance เพิ่มมาเป็น ยี่สิบ นะครับ อ่า ได้เป็น ยี่สิบ เลยนะ ก็เพิ่มจากเดิมมาเป็น ยี่สิบ เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย gem หนึ่งดาว rank สิบ เนี่ย resonance มันคือ ร้อยห้าสิบ เมื่อเราใส่อ่า gem หนึ่งดาว rank หนึ่งตามที่เขากำหนดเข้าไปเนี่ย แล้วอัพไปถึง rank สิบ ทั้ง สอง เม็ดเลยนะครับ ตัว resonance รวมของ socket นี้นะครับ ก็คือ ร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะได้ on top attribute ด้วยเป็น primary attack damage increase สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ skill damage increase สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ skill ตีแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าแรงขึ้นจัดๆเลยนะ แต่บอกเลยเดี๋ยวมาดูรูปต่อไปจะบอกว่า โอ้โห อันนี้baby เลย ตอนแรกเราคิดว่าอันนี้เจ๋งแล้วนะ โอ้โห มันมีหนักกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปกันเล็กน้อยนะฮะ ว่าไอ้ของที่มันแรงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มาดูนิดนึงอ่ะ ก่อนที่เราจะไปดูนะฮะ เดี๋ยวพี่นุ๊กจะเล่าให้ฟังก่อนว่า ตัว gem เนี่ย บางคนบอก เฮ้ย จาก สอง ดาวอัพเป็น สาม ดาวได้หรือเปล่า พี่นุ๊กก็เลยมาเล่าให้ฟังนิดนึงว่าจาก สอง ดาวเนี่ยอัพไป สาม ดาวได้นะครับ เราสามารถทำได้เลยก็คือ เมื่อเราทำแบบนี้จะเห็นได้ว่าเวลาเราจะอัพจาก rank สองขึ้นสามเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ จาก rank สองขึ้นสามนะครับ เป็น สอง ดาวสองทับห้าใช่ไหม ใช้ตัวมันเองสำเนานะฮะ แล้วก็ใช้ตัว gem power อีก เจ็ดสิบห้า หน่วย แต่คราวนี้เนี่ยไอ gem ตัวนี้มันเป็น gem สองดาวสำเนาตัวมันเองครับ เออ gem เป็น gem สองดาวนะ เออ เป็น gem สองทับห้าดาวนั่นแหละ เออ แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนี้ล่ะ เราเปลี่ยนนะฮะ จาก สอง ดาว ใช้เป็น สาม ดาวแล้วกันสำเนาตัวมันเองแต่เป็น สาม ดาวนะครับ สิ่งที่ได้มันก็คือเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ เห็นไหมจะมีดาวเพิ่มขึ้นมาหนึ่งดวงนะฮะ หลังจากเราอัปเกรดเสร็จปึ้ง ดาวทองก็จะกลายเป็น สาม นั่นเอง มันมีผลกับ Resonance ขึ้นมาทันทีเลยนะ เพราะว่า Resonance มันจะดีดขึ้นมากลายเป็นเหมือน gem สามดาวเลยนะครับ อ่า ก็คือการอัพดาวนั่นเอง อันนี้คืออัพ rank บวกอัพดาวเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราใช้ gem rank หนึ่งที่เป็นวัตถุดิบเนี่ยแล้วมีดาวมากขึ้นนะครับ ก็มาอัพได้นะครับ แต่ในระดับ rank ที่สูงกว่านี้พี่นุ๊บเอ่อยังไม่ได้หาข้อมูลมานะฮะว่ามันต้องใช้อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าระดับสี่ไปห้า เพราะว่ามันน่าจะมี connection ค่อนข้างเยอะ จริงๆมันทำได้ฮะสี่ดาวขึ้นห้าดาวก็ทำได้นะ เออแต่ว่าโอ้โหบอกเลยว่ามันมหาศาลมากมันใช้หลายๆอย่างมากกว่าจะทำได้ขนาดนั้น เราเอาแค่นี้เราเอาแค่พอรู้นะว่ามันทำได้นะครับสองขึ้นสาม สามขึ้นสี่ สี่ขึ้นห้าทำได้หมดนะฮะจำนวนดาวนะ เพราะฉะนั้นอ่ะก็รู้ไว้ว่าทำได้แน่นอน ต่อมาเรื่องสุดท้ายนะครับจะให้ดูว่าถ้าเราใส่ gem power เข้าไปแบบจัดเต็มเนี่ย อัพ rank เราก็ awake นะฮะแล้วก็เงินถุงเงินถังนะฮะสิ่งที่เราจะได้มาคืออะไรรู้ไหมคือไอ้ gem เม็ดกลางที่ให้เห็นเนี่ยฮะมันเป็น gem ห้าดาว rank สิบนะครับ อ่าตัวเนี้ยมันชื่อ Horror Core มันถ้าจะไม่ผิดนะ เป็น gem ห้าดาว rank สิบแล้วตัวเนี้ยเขาใส่ตัวพอเป็นห้าดาว rank สิบมันใส่ gem เพิ่มได้ครับมันใส่กลายเป็นห้าอันเลยปกติเมื่อกี้เราหนึ่งดาว rank สิบมันใส่เพิ่มได้สองอันนะพอห้าดาว rank สิบมันยัดได้ห้าอันเลยนะฮะแล้วในห้าอันนั้นเนี่ยมันเป็นเอ่อ gem หนึ่งดาวนะครับสองดาวแล้วก็มีห้าดาวปนเต็มเลยนะครับ แต่เขาจะกำหนดไว้เลยนะว่าสล็อตไหนต้องใส่อะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ย gem ห้าดาว rank สิบเนี่ยเวลาเราอัพ gem ห้าดาวขึ้น rank สิบได้ resonance ที่เราจะได้นะครับ นั่นก็คือ หนึ่งพัน นะห้าดาวเลยนะ เอาแบบห้าดาวทองนะ ไม่ใช่สองทับห้านะ เอาห้าทับห้าเลยเนี่ย resonance หนึ่งพัน นะครับ ดังนั้นเมื่อเราอัพขึ้น rank สิบแล้วเนี่ย resonance หนึ่งพัน ไม่พอเรายัด gem เข้าไปห้าเม็ดนะครับ อันนี้คือขั้นสุดแล้วนะ เราจะได้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ resonance ต่อหนึ่ง socket gem นะครับ socket legendary gem ที่ใส่ในอุปกรณ์เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ถือว่าโหดจัดเลย อ่า ก็ประมาณนี้นะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าเพิ่งท้อถอยนะ แล้วก็พยายาม อ่าเขาเรียกอะไรเติมเท่าที่ มีความสามารถไม่ชอบไปเติมเยอะนะฮะ เราเราเติมพอสนุกเกมมันเอาไว้ให้เราเล่นสนุกฮะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วเราไม่สนุกหรือว่าเราเครียดนะครับ อันนี้หรือว่าเราใช้เงินกับมันเยอะเกินไปจนทำให้เราลำบากเนี่ยก็ไม่ดีนะไม่ดีนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็พอสนุกสนานฮะ สายฟรีก็มีฮะ คนที่ไม่เติมเลยก็มีเยอะเยอะนะฮะ ดังนั้นก็พิจารณาตามความเหมาะสมนะครับ พี่นูก็ไม่ได้มาชี้นำว่าเราจะต้องเติมหรืออะไรพวกนี้นะ ก็มาเล่าให้ฟังแค่นั้นเองว่าโอเคมันเป็นแบบนี้นะ อันนี้ต้องขอบขอบคุณภาพจากยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะ ไม่รู้ชื่ออะไรเจอะไรเจฮัทบิสเนสอะไรเนี่ย ต้องขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณภาพจากวาวเฮดนะครับผม ขอบคุณมากจริงๆ ข้อมูลดีๆนะครับ ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ครับ เกี่ยวกับเรื่องระบบ อัพ Rank Legendary Gem นั่นเอง ไว้มาพบกับพี่นุ๊บได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ